สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel แหม่ม MeganeMam ค่ะทุกคน เย้ คลิปในวันนี้นะคะ ก็ตามชื่อหัวข้อคลิปเลยเนาะแหม่มนะคะจะมาแต่งหน้านะคะในลุค Innocent Girl นั่นเองค่ะ ก็คือลุคนี้นั่นเอง เย้ ซึ่งเป็นลุคนะคะที่แหม่มรู้สึกว่าให้ความแบบว่าความน่ารักน่าทะนุถนอมนะคะทุกคน แล้วก็เหมือนกับมีความแบ๊วๆอยู่ในตัวนะคะ ก็คือลุคนี้เนี่ยจะเป็นแบบ Innocent Girl มากๆเลยแบบว่าสาวน่ารักใสๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบลุคนี้กันด้วยเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราไปเริ่มรับชมกันเลยค่ะ เย้ เย้ มาเจอกันนะคะ หน้าสดเนาะ ก่อนอื่นนะแหม่มก็จะบำรุงปากก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มแต่งหน้าใช้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้มันให้ความชุ่มชื้นมากเลยทุกคนแหม่มใช้แล้วก็แบบเออมันชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ใช้ตอนกลางคืนก็แบบก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ ตื่นมาก็แบบรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นยาวนานดีนะ แล้วก็วันนี้นะคะแหม่มก็จะมาลองเครื่องสำอางนะคะ ใหม่ด้วยเนาะ ก็คือจริงๆก็ว่าจะทำเป็นแบบรีวิวแยกแต่ว่าไปๆมาๆก็เนี่ยแหละแหม่มมาใช้เลยนะคะ เป็นแบบ first impression เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็เป็นการแบบว่า test ไปในตัวนะคะ ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงเผื่อแบบมีใครสนใจเนาะ แล้วก็ item ที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะ นั่นก็คือทาดา โฟร์ ยู ทู นะคะ Skin Everyday Tone Up นะคะ ยู วี Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสีม่วงนะคะ ตอนแรกแหม่มก็ลังเลอยู่นะว่าจะซื้อสีชมพูดีหรือสีม่วงนะคะ แต่ว่าแหม่มเป็นผิวที่แบบแหม่มรู้สึกว่าเป็นผิว natural นะคะ แบบเป็นผิวแบบโทนกลางๆเนาะ จะแบบไปแต่งหน้าไปโทน warm tone ก็ได้ หรือว่า cool tone ก็ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าแหม่มอยากลองลบความเหลืองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงก็เลยซื้อสีม่วงมาเนาะ นี่นะ อันนี้เทียบให้ดูสองข้างนะคะ มันก็จะสว่างขึ้นนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันครึ่งหน้าดูก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือเขาเคลมว่าเขาเป็นกันแดดด้วยนะทุกคน ก็คือสามารถใช้เป็นกันแดดได้เลย แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็คือเอามาเป็น tone up ผิวนะคะ แบบเป็น base makeup นะคะ ปรับสีผิวเนี่ยก่อนแต่งหน้าก็ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาลองกันก่อนเนาะ แหม่มก็ไม่แน่ใจนะคะว่าแบบถ้ามันลองสองข้อนิ้วเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเราทาเยอะว่ามันก็จะแบบสีมันม่วงมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะว่ามันได้หรือเปล่า แหม่มรู้สึกว่ามันช่วยปรับสีผิวนิดนึงนะคะ แบบให้มันดูแบบผิวดูสุขภาพดีขึ้นมานิดนึงอะทุกคน แต่ถามว่ามันแบบ tone up แบบเห็นสีว่าแบบเฮ้ยสีมันขาวขึ้นชัดเจนเลยขนาดไหน ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า finish ที่แบบเราทาไปนี่คือแบบ เห็นไหมคะทุกคน มันวาวแบบว่า อันนี้คือทาสกินแคร์นะคะ <laughs> มันก็เลยอย่างนี้ แต่อันนี้พอหลังทาไปก็คือแบบเฮ้ยมันวาวขึ้นนะ เดี๋ยวเรารอมันเซ็ตตัวก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ พอจะสังเกตเห็นไหมเอ่ยว่ามันช่วยปรับสีผิวนะคะ ให้สว่างขึ้นเนี่ย ผิวเนี่ยดูมีความสดชื่นนะคะ ดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ นิดนึงเห็นไหมเอ่ยแหม่มก็ทาสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยว่าแบบว่าเฮ้ยหน้ามันดูแบบสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ดูแบบสดชื่น <laughs> ดูแบบสดชื่นมากขึ้นนะคะ เห็นไหมทุกคนเนี่ย <laughs> ก็ชอบนะคะ อันนี้ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเออมันดีกว่าที่คิดไว้นะคะ นั่นแหละ โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวแหม่มเนี่ยจะมาลง cushion เนาะ ซึ่งแหม่มนะคะมีใต้ตาดำเนี่ยเยอะเหมือนกันเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวแหม่มขอลองลง cushion ก่อนนะคะ ว่าแบบว่าควรจะ correct ใต้ตาก่อนดีไหมเนาะ อันนี้นะคะตัวที่แหม่มใช้เนี่ยก็จะเป็น cushion นะคะของ โฟร์ ยู ทู Skin เนาะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Gold นะคะ แหม่มใช้สี ศูนย์หนึ่ง นะคะ ที่เป็นสีผิวนะคะ ที่สำหรับคนผิวขาวเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะใน line cushion ของ โฟร์ ยู ทู เนี่ยเขาออกมาด้วยกันสองสูตรเนาะ ก็คือสูตร Gold นะคะ แล้วก็สูตร matte อย่างละสามสีนะคะ ตัวเนี้ยสูตร Gold เนี่ยเขาก็มีสามสีเนาะ ก็มีสีเบอร์หนึ่งนะคะสำหรับผิวขาว เบอร์สองสำหรับผิวกลางนะคะ แล้วก็เบอร์สามเนี่ยสำหรับผิวสองสีเนาะ อันนี้ทั้งสูตร matte สูตร glow นะคะ ก็คือเป็น pattern นี้นะคะ แล้วก็ความ cushion ที่เป็นสูตร glow เนี่ยเขาก็จะเคลมว่ามีแบบว่าการมอบผิวนะคะ ที่เปล่งประกายชุ่มชื้นนะคะ สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ finish ผิวเนี่ยก็จะเป็นแบบ dewy เนาะ เพราะมันเป็นสูตร glow นะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับผิวแห้งนะคะ แล้วก็ผิวธรรมดานั่นเอง เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะมาลองทาลงขึ้นไปครึ่งหน้าก่อนเนาะเวลาพับมันเป็นทรงหยดน้ำใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะแบบซอกซอนตรงที่มันเป็นจุดเล็กๆได้เนาะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ หรือว่าตรงตาอย่างเงี้ย เพราะว่าตรงแหลมๆมันก็จะแบบเข้าไปพอดีเนาะ นี่นะคะ ก็แหม่มก็ลง cushion นะคะ ที่เป็นสูตร glow เนี่ยไปครึ่งหน้าแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันก็มีความ glow นะทุกคน แต่ว่าแบบมันก็ไม่ได้ glow แบบรู้สึกว่าผิวเมือกขนาดนั้นนะคะ เป็นแบบความ glow ที่กำลังพอดีนะ แหม่มว่ามันก็ปกปิดได้ดีอยู่นะคะ ระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่าด้วยความที่แหม่มก็ใต้ตาดำมีความแบบม่วงมากนะคะ ถ้าแบบใครที่แบบเห็นสีใต้ตาดำที่แบบชัดเจนเนี่ยก็อาจจะใช้ corrector นะคะ ก่อนที่จะลง cushion ก็ได้เนาะ แต่นี้เดี๋ยวแหม่มลองใช้ตัวนี้ไปเลย ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนเนาะนี่อันนี้แหม่มก็ลงทางหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็มีความวาวที่แบบว่า แบบว่ามันให้ความวาวที่แบบกำลังพอดีนะ แล้วก็ อันนี้แหม่มใช้เบอร์หนึ่งก็คือแบบมันก็เข้ากับผิวแหม่มอยู่นะคะ ตัวต่อมาเนี่ยที่แหม่มซื้อมาลองเล่นนะคะ ก็คือแป้งนั่นเองค่ะ ซึ่งมีด้วยกันนะคะสามรุ่นนะคะที่เขาออกมาเนาะจริงๆ เหมือนจะมีออกมาหลายสูตรกว่านี้นะคะ แต่ว่าแหม่มก็ซื้อมาสามรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเนาะซึ่งเป็นแบบตลับแบบนี้นะคะ เป็นตลับกลมๆแบบนี้เนาะ โฟร์ ยู ทู Skin นะคะ Sebum Control Translucent Loose Powder นะคะ ก็คือเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ ที่เป็นแป้งคุมความมันนั่นเอง ซึ่งตัวแพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะมาในลักษณะแบบนี้เนาะ ซึ่งมันน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยทุกคน อันนี้ตัวรูเขาก็จะเป็นรูแบบนี้นะคะ แต่ว่าแป้งเขาออกมาได้ง่ายมากๆเลยทุกคน แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยจะมี shimmer นะคะ นิดนึงค่ะทุกคน แต่ถามว่ามันเห็นขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะคะ มันจะเป็นแป้งที่ผสม shimmer นิดนึงเนาะ แต่มันจะให้แบบความระยิบระยับนิดนึงค่ะ ต่อมานะคะ ตัวที่สองนะคะ ที่แหม่มซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็น โฟร์ ยู ทู นะคะ Translucent Touch Up Skin นะคะ เป็นแป้งนะคะที่เอาไว้เติมระหว่างวันเนาะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นแป้งโปร่งแสงเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามาในรูปแบบอัดแข็งนะคะ มันจะมีความเป็น shimmer เล็กน้อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบเห็น shimmer แบบว้าวขนาดนั้นนะคะ มันจะให้ความรู้สึกว่าแบบหน้าดูแบบว่ามีความระยิบระยับนะคะ เป็นประกายนิดนึงเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแป้ง Touch Up นะคะ ที่เป็นแบบเวอร์ชันโปร่งแสงเนาะ เขาบอกว่ามันจะซับมันนะคะ เลิศแล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ตัวสุดท้ายที่แหม่มซื้อมาเนี่ยก็จะเป็น Color Correcting นะคะ ที่เป็น Touch Up Skin นะคะ เป็นแป้ง Touch Up เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Color Correcting นะคะ ก็คือเป็นแป้งนางฟ้านะคะ สาขาไทยนั่นเอง คือตัวของแป้งเขาเนี่ยก็จะมีสีใช่ไหมคะ ที่เอาไว้ correct สีเนาะ มันจะมีสีม่วง สีเขียว สีส้มนะคะ เท่าที่เห็นเนาะ แล้วก็ตัวแป้งนะคะมี shimmer เหมือนกันเนาะ ทั้งแป้งเนี้ยก็คือมี shimmer ละเอียดนะคะ แล้วก็พัฟก็คือหน้าตาเหมือนกันนะคะ เป็นพัฟลักษณะแบบนี้นะคะ ก็มีความนุ่มอยู่ค่ะ คือเวลาเราทาค่ะทุกคน คือมันเห็นว่ามันเออ มันมีสีส้มสีเขียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาเราทาเนี่ยมันก็จะเป็นแป้งสีขาวนะคะ แต่แหม่มอะใช้แล้วแหม่มก็รู้สึกว่าเอ้ยมันช่วยปรับสีผิวให้แบบหน้ามันดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่มันมี shimmer เล็กน้อยนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันดูแบบว่าหน้ามันดูแบบมีเขาเรียกว่าอะไรความเปล่งประกายนะคะ ขึ้นนิดนึงเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวแหม่มจะใช้แค่นิดเดียวนะคะ มาปัดทั่วหน้านะคะเฉยๆเนาะ เพราะว่าแหม่มยังอยากให้แบบผิวเนี่ยมันมีความ glow อยู่นะคะ ไอตัวแป้งเนี่ยก็คือแหม่มก็แอบใช้มาแล้วเนาะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เอามาพูดเยอะเท่าไหร่นะคะ แหม่มก็จะปัดไปบริเวณ T-zone นะคะ ที่มันมันง่ายของแหม่มเนาะ แหม่มจะใช้ตัวนี้นะคะ ส่วนตรงอื่นเนี่ยก็คือแหม่มก็ปัดแค่เล็กน้อยพอนะคะ เพราะว่าอยากให้หน้ามันมีความวาวจาก cushion อยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาสร้างมิติให้ใบหน้านะคะ เพราะว่าหน้าโล้นไม่ไหวแล้วทุกคน <laughs> ใช้ตัวนี้นะคะ เป็น contour นะคะของ Etude House นะคะ อันนี้แหม่มใช้จนมัน heat pan แล้วทุกคนดูดิ มัน heat pan เร็วเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเราจะสร้างเงาไปนะคะ ตรงจมูกเนาะแหม่มว่าอันนี้สีมันแบบอ่อนกำลังพอดีนะคะ ทุกคน ไม่ได้แบบเข้มมากหรือว่าแบบอ่อนขนาดนั้นนะคะ มันเลยทำให้รู้สึกว่ามือใหม่ก็น่าจะใช้ง่ายนะคะ ทุกคนอันนี้ ส่วนตรงปลายจมูกก็คือจะจิ้มสีเข้มมันนิดนึงนะคะ นี่พอเรามี เงาทั่วหน้านะคะ ก็จะดูหน้าแบบปกติขึ้นเนาะ หน้าเมื่อกี้คือมันดูแบบแบนไปหมดนะคะ โอเค ต่อมาเราก็มาสร้างเงาที่กรอบหน้าด้วยเนาะ อันนี้แหม่มก็จิ้มผสมสองสีนะคะ อาจจะเน้นที่สีเข้มหน่อยหนึ่งนะคะ นี่หน้าก็จะมีแสงและเงา ขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาลงตากันนะคะแหม่มจะใช้เป็น palette นี้นะคะทุกคนเป็นของ Eglips เนาะ ซึ่งสีมันนะคะก็คือสี Coral Martini นะคะ มันสวยมากเลยทุกคน สีมันแบบเหมาะกับ summer มากเลยนะคะ spring summer อย่างเงี้ย สีเป็นแนวแบบโทนสดใสนะคะ ซึ่งเราจะมาใช้นะคะกับลุคนี้กันนั่นเอง เราจะใช้สีที่เป็น base นะคะของตาเนาะ เป็นสีนี้นะที่เป็นสีอ่อนสุดนะคะ เราก็จะลงไปก่อนนะคะ เป็น base พื้นตาเนาะ อันนี้นะคะเราก็แบบปัดกว้างมันนิดนึงเนาะ นี่นะ กวาดมาประมาณนี้นะคะ area ตาเนาะ ประมาณนี้เนาะ สีมันเป็นสีที่แบบเป็นสี base อ่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้น ลงเข้มก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ เสร็จแล้วเราก็ลงที่ใต้ตาล่างเนาะ นี่นะคะสี base ตาเห็นไหมเอ่ย ต่อมาแหม่มก็จะลงสีที่มันเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นสีฝั่งนี้เนาะ อันนี้นะคะ เราจะลงทับไปที่ base ตาเมื่อกี้อีกทีนึงเนาะ แล้วก็ลงที่ตรงตาล่างด้วยนะคะ ต่อมานะคะตัว main สีของลุควันนี้นะคะแหม่มจะให้มันเป็นสีนี้เนาะ main สีของมันนะคะ แล้วก็จะผสมกับสีนี้นะคะนิดนึงเนาะ เป็นสี อันนี้เป็นจะเป็นชมพูคอรัลนะคะ ที่แบบความชมพูอมส้มสดใสนะคะ จะให้เป็นสี main ของลุคนะคะในวันนี้เนาะ แล้วก็จะผสมสีน้ำตาลนะคะ ตรงฝั่งนี้นะคะ เล็กน้อยเนาะ เป็นสองสีนี้นะคะ เราจะลงไปที่ชั้นพับตานะคะ ตรงแถวนี้เนาะ ต่อมานะคะแหม่มก็จะใช้ตัว shimmer อันนี้นะคะทุกคน shimmer สีข้างบนสุดอันนี้เนาะ เอานิ้วจิ้มนะคะ แล้วก็ลงไปที่ตรง ช่วงหัวตาตรงนี้เนาะนิดนึงนะคะ แล้วก็ไล่มาที่กลางตานิดนึงนะคะ ก็คือช่วงรายละเอียดประมาณนี้เนาะ อันนี้นะกลางตากับหัวตาตรงนี้นะคะ มันจะมีความมี shimmer นิดนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย เวลาที่เราแบบ กระพริบตาอะไรเงี้ย มันก็จะเห็นความแบบเป็นประกายวิ้งวิ้งนะคะนิดนึง เดี๋ยวต่อมานะคะแหม่มจะดัดขนตาก่อนเนาะ ก็จะดัดขนตาเข้าไปเลยนะคะ อันนี้เป็นของ โฟร์ ยู ทู เนาะ การที่จะทำให้ขนตาเราแบบงอนเด้งสวยใช่ไหมคะทุกคน การเลือกที่ดัดขนตาเนี่ยให้มันเข้ากับลูกตาเนี่ยก็เป็น พอยต์ หลักเลยนะ ที่แบบว่ามันจะทำให้แบบ ช่วยให้ขนตาเราเนี่ยงอนเด้งนะคะ สวยเนี่ยได้เยอะเลยแหละทุกคน เหมือนกับการหารองเท้าคู่ใจนะคะ ที่ มันจะพาเราไปได้ทุกที่โดยไม่กัดเท้าเรานะคะ นี่อันนี้ก็ดัดเรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นไหม วันนี้นะคะเราจะใช้ตัวของ Canmake นะคะ เริ่มจากโคนขนตานะคะ แล้วก็ค่อยๆปัดไปที่ปลายเนาะ แล้วก็ลุคในวันนี้เดี๋ยวแหม่มจะจับช่อขนตาด้วยนะคะ ก็ใช้แหนบนะคะที่เพื่อนๆมีได้เลยเนาะ นี่นะคะแหม่มก็ จับช่อขนตาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลงที่ใต้ตาล่างกันนะคะ แหม่มก็จะใช้ตัวสร้าง Dolly Eye เนาะ อันนี้เขาก็จะด้านหนึงก็จะมีเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ อีกด้านหนึงก็จะเป็นสีที่เอาไว้ลง Dolly Eye นะคะ เราก็จะลงไปที่ใต้ตาเราได้เลย มันก็จะเด่นขึ้นมาเห็นไหมคะ ก็เดี๋ยวเราใช้ตัว contour ตัวนี้นะคะ มาสร้างตัวเงาเนาะ ของ Dolly Eye นะคะ ก็จะมาสร้าง Dolly Eye นะคะ แล้วก็จะกลับไปที่เจ้าตัว สร้าง Dolly Eye เมื่อกี้นะคะ ที่เป็นด้านคอนซีลเลอร์นะคะ เราก็จะมาวาดซ้ำไปอีกทีนึงเนาะ ต่อมาก็จะใช้ด้านที่เป็นสีนะคะ อันนี้จะเป็นสีอมส้มเนาะ มันเป็นสีที่น่ารัก แล้วก็แหม่มว่ามันจะทำให้ลุคนี้ดูแบบสดใสขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ แหม่มก็จะใช้สีตัวน้ำตาลเข้มอันนี้เนาะ จิ้มสีน้ำตาลเข้มนี้นะคะนิดนึง แล้วก็เราจะมาสร้างความเข้มตรงข้างใน ตาตรงนี้นะคะ ทุกคน ตรงนี้เนาะ ลงเข้าไปนะคะ ตามันก็จะดูมีความลึกขึ้นเห็นไหมเอ่ย แล้วก็ตรงหัวตาด้วยนะคะ ข้างบนนี้เนาะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาลงที่ขนตาล่างนะคะ ใช้มาสคาร่าปัดขนตาล่างเนาะ แล้วก็จะจับช่อขนตาล่างเหมือนกันนะคะ งานตาลุคนี้อาจจะดูแบบ ละเมียดละไมหน่อยนะทุกคน ต่อมานะเราก็จะใช้ตัวอายไลเนอร์นะคะ ที่เป็นแบบเวอร์ชัน slim นะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลเนาะแหม่มจะมาสร้างตัวขนตาล่างนะคะทุกคน ต่อมานะคะเราก็จะมาวาดอายไลเนอร์กันแหม่มจะใช้ตัวอายไลเนอร์นะคะ ที่เป็น pencil eyeliner เนาะ อันนี้เป็นของ Canmake นะคะ Make เบอร์ศูนย์สามนะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเนาะแหม่มจะให้มันดูแบบตามันมีความเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ นี่นะแหม่มลากมาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคนนิดเดียวเองนะ ให้มันดูแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เน้นแบบว่าอายไลเนอร์แบบยาวขนาดนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มไปแต่งอีกข้างหนึ่งก่อนเนาะ มาค่ะ และนี่นะคะแหม่มก็ไปแต่งตาอีกข้างนึงมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีเติมไฝเสน่ห์นะคะ ไปนิดนึงตรงตาตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวแหม่มจะมาลงคิ้วเนาะ เพราะว่าคิ้วโล้นมานานแล้วนะคะ แหม่มก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นของเมรินดาเนาะ อันนี้เนี่ยเพราะว่า สี่ศูนย์หก นะคะ ที่เป็นคาร์บอนหมด แหม่มก็เลยซื้อ สี่ศูนย์เจ็ด ที่เป็นสี Grey Brown นะคะ เป็นสีน้ำตาลอมเทาๆเนาะ อันนี้เราก็วาดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ เป็นตัวนี้เนาะ Canmake นะคะ สี่ศูนย์ห้า นะคะ ที่เป็นสี Ash Brown นะคะ ก็ปัดย้อนขนคิ้วก่อนได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาลงแก้มกันเนาะ แม่จะใช้เป็นตัวนี้นะคะของเฮล่านะคะ สีมันจะเป็นความส้มๆ ชมพูชมพู คอรัลคอรัลนะคะ สดใสนั่นแหละ เป็นสีธีมสดใส อย่างที่บอกนะคะ วันนี้ลุคนี้นะคะ เราจะแต่งเป็นโทนแบบว่าน่ารักสดใสนะคะ แบบว่าดูเด็กๆนะคะ แล้วก็แบบมีความ innocent ด้วยนะคะ นี่นะสีจะเป็นแบบส้มๆ ชมพูชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะปัดไปที่หน้าแก้มกันเนาะ เดี๋ยวลงแบบน้อยๆก่อนนะคะ จิ้มเข้าไปนิดนึงนะ เอามาถูบนที่หลังมือก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ากลัว pigment มันจะชัดไป ก็ปัดไปประมาณนี้นะคะ ตรงหน้าแก้มนะคะ เอาตรงเหลือๆมาปัดจมูกนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วก็เอาเน้นสีเข้มๆเนี่ย ก็คือใช้สีเดิมนะคะ แต่ว่าเน้นให้มันแบบมีความเข้มนะคะ ตรงจุดตรงนี้หน้าแก้มนิดนึง ต่อมานะคะจะเป็นงานปากเนาะ ซึ่งแหม่มชอบมากเลยนะคะ แหม่มจะใช้เป็น Pencil Concealer นะคะ สีเบอร์ศูนย์ห้าเนาะ Neutral Beige นะคะ เราจะกลบสีปากไปก่อนเนาะ ระบายไปตรงที่ขอบปากได้เลย เพื่อเราจะลบขอบปากเนาะให้ปากมันซีดนะคะ นี่นะ เราก็กลบสีปากแล้วนะคะ ต่อมาแหม่มก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะ เป็น แม็กนะคะ ที่เป็น matte lipstick สี Kinda Sexy นะคะ เป็นสีโทนชมพูนุดๆนะคะ สี Kinda Sexy นะคะ เราก็จะค่อยๆ tap เข้าไปนะคะที่ปากเราเนาะ พอเรากลบสีปากไปแล้วค่ะ สีมันจะตรงกับสีลิปมากขึ้นเนาะ เพราะมันจะไม่ผสมกับพื้นสีปากเรานะคะ ถ้าเราแบบไม่กลบก่อนเนี่ย สีมันก็จะเป็นอีกสีนึงนะคะทุกคน แบบนี้ก็น่ารักแล้วนะเนี่ย เห็นปะ <laughs> ต่อมานะคะ ก็จะใช้เป็นแนวที่เป็นลิปที่ให้ความ glow นะคะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ ทู เอ เอ็น นะคะ เป็น Dew Glowy Tint นะคะ สีศูนย์ห้า สี Nutty นะคะ แหม่มชอบมันมากเลย เพราะมันเป็นสีที่แบบเป็นสี Innocent นะคะทุกคน สีมันแบบเหมือนสีปากแล้วมันก็แบบน่ารัก แล้ว combination นี้นะคะ ก็คือแบบแหม่มใช้ทาแล้วมันสวยมากๆ นี่เราก็ทาลงไปก่อนนะคะ นะ สีมันแบบน่ารักกันทุกคน อันนี้นะ ถ้าเราไม่กลบสีปากก่อนนะคะ มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งด้วยนะคะทุกคน มันลิงก์ไปหมดเลยอ่ะทุกคน ลุคนี้คือ innocent มากจริงๆนะคะ มันแบบ น่ารักมากจริงๆนะคะ อืมเราแต่งหน้าไปด้วยอย่าลืมชมตัวเองนะคะทุกคน นี่จริงจังนะคะเนี่ย <laughs> ต่อมานะคะเราก็จะเติมสีเข้มข้างในเนาะเพื่อให้ปากนะคะ มันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เป็นของโรแมนนะคะ สีเบอร์ ยี่สิบสี่ นะคะ เราก็จะแต้มเข้าไปนิดนึงนะคะ ที่ข้างในปากเนาะ แล้วก็ค่อยๆเม้มนะคะออกมานะคะ หรือก็ใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้นะคะ เนี่ยสีมันก็จะดูมีความเข้มขึ้นนะคะ มันจะดูมีความไล่สีมีมิติมากขึ้นเนาะ ต่อมานะคะแหม่มก็จะลงไฮไลท์นะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์จาก palette Hourglass เนาะเราจิ้มเข้าไปที่ไฮไลท์อันนี้นะคะ แล้วก็จะแตะตรงจุดกระทบแสงนะคะนิดนึงนะคะแหม่มก็จะแตะไปตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้นิ้วไปเลยเนาะ เพราะว่าเอาให้มันเด่นไปเลย นี่นะแหม่มแปะตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ โอเค แล้วเราก็จะแปะตรงนี้นะคะ ตรงช่วงนี้นะ เพื่อให้แบบมันมีความแบบเล่นแสงนิดนึงนะคะ ตรง ช่วงหัวตาเรานะคะ นี่นะเห็นไหมเอ่ย มันก็จะมีความเล่นแสงนิดนึงนะคะ ทีนี้แหม่มก็จะใช้เป็นตัวแปรงแล้วเนาะ เอามาตรงนี้นิดนึงนะคะ โหนกแก้ม แล้วเราลงกระจับปากนิดนึง แล้วก็ตรงนี้นิดนึง ดู innocent มากทุกคน น่ารักมากจริงๆ ต่อมานะคะ พอยหนึ่งนะคะสำคัญ เดี๋ยวแหม่มใช้ลิปกลอสนะคะ อันนี้เป็นของโรแมนนะคะ ที่มันเป็นคอลเลกชัน collab กับ Moon Knight นะคะทุกคน สี Neon Moon นะคะ มันจะแยกชั้นเป็นแบบนี้นะคะ สีฟ้าม่วงแล้วก็ชมพู น่ารักมากเลยทุกคน เป็นลิปกลอสนะคะ สีเบอร์ เอ็น ศูนย์ หนึ่ง Dreamland นะคะ นี่นะ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเอ่ย เห็นไหมคะ มันไล่สีจากสีฟ้าม่วงแล้วก็ชมพูนะคะ เป็นลิปกลอสที่แบบสวยมากเลยทุกคน สีสวยดีนะคะ เดี๋ยวแหม่มเอามาแต้มทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาสร้างประกายเงาตรงตาตรงนี้นะคะ นิดนึงเนาะ โอเค อันนี้แหม่มใช้พู่กันแต้มไปก่อนนะคะ เราจะมาแต้มที่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย มันจะมีความเงาขึ้นทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหม ตามันจะดูมีอะไรมากขึ้น ก็จะเติมไปเลย แต่ถามว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม มันก็ได้นะทุกคน แต่ว่าเราไม่ควรจะลงเยอะค่ะ เพราะว่า ถ้ามันเยอะเนี่ยมันจะมันมากๆเลย ประมาณนี้นะคะทุกคน ลุค Innocent ของวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา setting หน้านะคะด้วยสเปรย์เนาะ อันนี้เป็นของ Fresh Drop นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลุค Innocent Girl นะคะของวันนี้กันนะคะ เพื่อนๆชอบส่วนไหนกันคะ แบบชอบตากับแบบปากมากเลยอ่ะ มัน น่ารักมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวแหม่มไปทำผมแป๊บนึงนะคะ
MeganeMam
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับลุค Makeup วันนี้นะคะ ที่แหม่มนำมาฝากกันเนาะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะแต่งตามกันได้นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบลุคนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแหม่มเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบมันน่ารักมากเลยทุกคนลุคนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆไปลองแต่งตามกันเนาะยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะสนุกนะคะกับการแต่งหน้านะคะ แล้วก็แล้วเรามาเจอกันอีกทีนะคะคลิปวิดีโอหน้าเนาะอย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย เย้ <laughs> เวลาเราแต่งหน้านะคะ เราก็ต้องชมตัวเองไปด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราแต่งหน้ากันเก่งมากเลยไงคะ ถูกไหมคะทุกคน มาแต่งไปด้วยเราก็ต้องชมตัวเองไปด้วยนะคะ <laughs> ว่าเราเนี่ยแต่งเก่งมากจริงๆนะคะ